สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศตลาดนัดชาวบ้านทางภาคใต้ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เงียบหลาย ธรรมดาตลาดนัด
ตอนนี้ขายดี
ก็เงียบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจบ่ดี ราคายางขึ้นมา 80 บาท ตอนนี้ลงไป 70 บาทอีกแล้วค่ะพี่น้อง คาดว่าสิลงไปเรื่อยๆ ล่ะ เพราะว่าฝนบ่ค่อยตกค่ะพี่น้อง ช่วงนี้น้ำยางก็หด คนกรีดยางก็บ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีน้ำยางขาย ทางภาคใต้เขาสิขายแต่
ซื้อปลา
น้ำยางสดเป็นส่วนมากค่ะพี่น้อง เขาสิบ่ทำขี้ก้อน เพราะว่ามันขั้นตอนหลายยุ่งยาก เพิ่นก็เลยขายน้ำยางสด เพราะว่าทางภาคอีสานก็มาส่งอยู่ภาคใต้นี่ล่ะ ขี้ยางก้อนน่ะ สุราษฎร์ ก็พามาชมบรรยากาศตลาดนัดเบิ่งติล่ะพี่น้อง คนย่างแทบสิบ่มี ถามว่ามื้อนี้แม่ค้าไปทางใด แม่ค้าก็ไปขายอยู่งานกีฬาเด็กน้อย กีฬาสีไวว่าซั่นว่า ก็เลยบ่พากันมาหลายแม่ค้า ธรรมดาก็คนมีก็บ่เงียบปานนี้อะพี่น้อง ก็พอได้ย่างพอจับจ่ายซื้อของอยู่ แต่มื้อนี้เบิ่งติล่ะ โหรงเหรงมาก ไม่มีคนเลยค่ะทุกคน แผงขายของก็เงียบ คนเดินก็เงียบ มีร้านละคนสองคน นี่ล่ะค่ะ เศรษฐกิจบ่ดีกับผลพวงไปทุกอย่างทุกแนวล่ะค่ะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศตลาดนัดชาวบ้านของภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ